ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณลำติ้งครับ กับเก็บตามกับเก็บตาม ใส่เอ็ดมาจาก มาต้อยกลับรถตรงนี้ครับ อีก้าไปแก้ดินได้ดำ ต้อยหรือไม่รู้เป็นว่าวันมันแย่งตาเมื่อเจ้าปลาเหล็กเจ้าเนาะ วันมันตรงตรงไหนจกนั้นตรงไหนเป็น ซึ่งว่าไปจิ้มมันนั่นว่าก็ดินรุดปังลงไปเลย แต่คนมันเป็นเป็นหน้าป้าแบบนั้นเองซึ่งไปจิ้มแดงนะว่าซึ่งดินมันรุดมันเป็นไรไปตรงนี้ อะไรเอากว่าคอยป่าขึ้นได้ไหม สิบโลเจอตัวเองไม่ได้ต้องมันแตก เห็นก็ว่าเอาแท็กเตอร์อยู่หน้าอ่าแท็กเตอร์อยู่หน้ารถวิน แท็กเตอร์โป๊ก รถวินไว้ ถึงก็เอาไปโกอยู่ข้างตรงกันเลยรถวินดึง อันนี้เขาลองก่อนลองก่อน กำลังลองก่อน ไปอยู่แต่นู้นไม่ได้เดี๋ยวเราดิ่งกัดได้ ไปมาไปมาโรยจานตังไป ปันพื้มึงไม่ไปโรงเรียนใกล้พอโรงเรียนเม็ดเวลาครับมึงง่ายนะ <laughs> เขาร้อยมึง
แต่จะตาแรกอะ
ใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มึงอย่าเดินลงไปพลัดลงเลยเหรอ นี่ไม่บังตอนเอาวัวมานะ ยิงวัวลงไป
มาแล้วมาแล้วมานี่แล้ว
ซันนี่ต่อไม่ลอย รถปีต้นก็กันแล้ว ตอนจอนตอนจอน นี่กลุ่นพี่เป็นไรกันเป็นกลุ่นกัน กำลังแต่งเตแต่งตั้งครับ คลิปรอใกล้ตอนกันนี่
ก็มันคุณนักว่า
ก็คนละคนเหรอ
มาวิ่งอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนก็มาอยู่ล็อกนี้ก็ยึดเจนกับมันก็
อืม อย่ามึงอย่าเดินลงไป
บังนะบังนะ
นี่โยอย่างกี้กันเลยนี่นะ
ยังแต่ที่เรา
เออเดี๋ยวก่อนก้ามาเดี๋ยวมั่งว่างๆ ไหนปียงไหนปี
ไอ้ปีก็มีครับจนไปด้านนู้นปีครับจน
โอ้เฮ้ยมันมาตักมาผมมาเดี๋ยว ผมตักไม่ทันไม่รู้ผมเกี่ยวกับเรื่องมา เงียบมากเลยมานี่คุณ
ผมยุ่งไปเอาสีเวลา แต่นี่ยังไม่ได้อันนี้มาดินมาแล้วนะ
อืมเป็นกิ้วก็ก็ให้เป็นกิ้ว ไม่เอาทิปรอกันกันนะกันอ่านมากวันนี้เอาทิปรอกันกัน
ไม่ตั้นนะ เราเอาที่ด้านไม่เหลือนะหรือไม่แก่ใจมันไม่หยุด
เออต้องบอกคนต่อก็อย่าตั้มเดี๋ยววะ
รถ มันมันไม่กู้มันเราไม่ตัด
บอลุงบอลุง บอลุงบอลุงแก๊ส
น้องไอ้ปีตู้เราไปนู่นอ่ะ
ตอนกินน้ำต้มไหม
ไม่
ไม่ ไอ้นู้นอย่างเดียว ไอ้นู้นอย่างเดียว
กินแต่เบียร์
กินแต่เบียร์ ผมเนี่ยติดต่อมปนนั่นเหรอ จะได้เลย ไม่อย่าติดเรือรถแต่ว่า ถ้าไม่กินสั้นเล็กน้อยถึงบางครั้งเดี๋ยวพอไม่กินเลยทำได้ไม่ได้ฮักฮักโก นี่ถ้าก็เป็นบรบตอมพิษก่อนไม้ละตายวงเลยทีนี้ เห็นไหมตายวงเม็ดบ้านเรา ไปเลยหนูบอกลุงหนู
เวียนรถเวียนรถว่าตักเลยเนี่ย
โง่โง่รถมาเร็วหนู โง่ก็ตามไปกูมามาช่วยกันนี่อยู่
มันตัวเอง
แต่กันกันเนี้ยกันนี้คนก็ไปอยู่
นะ
ไปต้มนี่
ไม่มากกัน
อ๋อ
ว่าทำแบบกันเลยคุณว่าตั้นจะกู้กันจะกู้กัน
อ๋อ
รถถึงหน่อย
รถประจวบรถไม่เร็วอยู่นะ
ไหม
ก็ได้เร็วด้วย
เจ็บสักทีเก็บมาเลยนี่มันไม่แล้ว
อืม <coughs> โอ้กันนู้นตีมันผมกันนู้นอีตาจีนู้ ปีปี แต่ปัจจุบันเราก็โกปีโกปี <laughs> กะแควกะแควโอเลี้ยงได้ปะนั่น นัวเดินมาแล้วเดินมาช่วยอันนี้อันเดียว คือแท็กเตอร์อยู่หน้ารถวินครับเพราะว่าแท็กเตอร์ ดึงรถวินแต่เดียวจังหวะ แต่การรถวินมันจะวิ่งแล้วก็ไปกู้อยู่ข้างร่องกัน ไปกู้จะยุ่งขึ้นทางร่องกัน ตรงนี้กันแล้วก็อยู่ตรงนู้นกันไปกู้ คลิปโลนทำได้ไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้มันตั้งมันมันแตก ทำได้ไม่ได้เลยคลิปโล <coughs> เกียร์ทุบดีได้ทำได้ โตกันไม่ได้ก็มันนี่ครับ มันพลาดกันได้ทุกเวลาทุกตีทุกด้าง อย่าแต่ นั่นกันแล้วมันพลาดกันได้พี่แต่มัน ไม่มีใครไม่พลาดหรอกครับแต่มัน พลาดคือประสบการณ์ถ้าไม่พลาดไม่ได้ไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวแต่มันเดี๋ยวผมนะ ไม่ว่าที่ไหนถ้าไม่พลาดคือไม่มีประสบการณ์ ถ้าไม่พลาดก็นอนอยู่บ้านนะคนไม่พลาดคนนอนอยู่บ้าน ดินมันในนั้นกันนี่น้ำปลายนี้ก็รวนตั้งปีนี้ รถปลิกรถเล่นกี่กันแล้วทีนี้แต่พวกมันไม่ได้มีโอกาสมาใต้ ความตะมัน วันนี้ วิติดวิเตอร์แค่ตัวผมมันนี่ อย่างรถวินได้มั้ง มา หลังเราที่รถตกรถ รถกุ้มวะ มันรออย่ากุ้มเลยนะในด้านนี้ รถปัดกุ้ม เขาบอกว่าก็ อันนี้ก็ก็ว่ารถก็ที่เนี่ยผมไม่เบื่อเลยว่าไปตาม มันก็ไปตามกับผมมาเลยโรเรียก็ไม่มาเรือรถตกกุ้มอยู่ ถึงบอดีวันนี้มันไม่มีงานกันเรา มามามาได้เลยนี่ตะเกียบ <laughs> อันตรายอันตราย เนื่องจากอ่าไอ้เราไปกู้อยู่ตรงนู้นไม่เราเลยเจ้าซึ่งมีมากับว่ารถตรงนี้ อีไปเกียร์ดำตึงต้อย ต้อยมันปื้ไม่รู้นะวันวันยิงจกเลยตึงมาเลยเมน เพิ่มเดียวปลัดลงไปเนี่ยเตรียมเป็นกบอันนี้นะกบมันข้างหน้า เป็นสายเบรกของข้างหน้า คือออกกลางไม่ได้เลยทีนี้ ออกกลางก็เล่นทันทีทีนี้นู่นนาบอกตาพี่นะเป็นสายพี่
ตื้อของเราอัน
หืม
ตื้อ
นู่นเล็กเตอร์ลงมา
ตัวเดียวกัน น่ากลัว
อืม โอ้ปลงนัวดีแม่วัวลงว่ะ วัวไปลงเรื่อยก่อนกลับเอ็นอยู่ ได้เงินดูคนกลับมั้งครับคนกลับมันไม่ได้ตั้งใจ โอ้วัวลงเรือมันเล่นอยู่ อันนี้ตัวล่างมันเลยเบนเลยว่าแย่งแย่งจกกันเดินเคย ตัวล่างแล้ว ดวงอาทิตย์แย่งก้าวก้าวจกไหมอันนี้ประเด็นแล้วเราเลยเบนเลยนะครับรถ เตรียมกันกันแล้วทีนี้ เพื่อแต่ว่าเปลี่ยนตั้งมันไม่ก็
ปากกันแล้ว
ไอ้นั่นแต่ว่าปะตายปะปะตายไม่รู้ได้ได้มั้งจริงๆเลย
ปากกันแล้ว
เนี่ยปากนี่หลกไป วันนี้ในตัวผมถ้ามีได้กระโดดคนนี้ครับ บอกแกตัวผม
โอ้ย มันได้ดึงขึ้นนักทีเลยไหม
มาที่นี่พอลงกันไม่ได้ลงเลยที่นี่
เราตึงนะ
แต่งแต่งเกียร์เกียร์อยู่เลยในโรไปกู้มาปลอมๆมัน
เราตึงกันนู่มาเพื่อแล้วกันนะ
เห็นไหม
กระบะนู่
อ๋อในตีมันนะรถวินไป
มาเล่ใช่ไหม
โอ้มาเองเดียวรถวิน
ครับ ครับ
นี่ซิวิเตอร์ซิวิเตอร์ ไอ้กี่เดียววันนี้ไปเด็ดวิเตอร์
ปัดนู้นเลยล่ะสิบสองเดียวนี่ต้องได้วิ่งเดียวนี่นู่น
โง่เลย
นี่อันนี้เด็กเจ้านู่น
ลองมันอยู่
นั่นเลยวันนี่เลยนู่นไม่กูลงไปยืนรูด
โง่
อยู่ไม่ได้
โง่
เจ้าแรกๆเลยผมโอ้ยมันแย่เร็ว
อืม เลยอ่ะ
นี่อันต้อยจะกินจะปวดรถนี่เลย <laughs> พูดดำใช่ไหม
อืม อืม
เออแต่ต้อย ไม่รู้ก็จงหรือว่าก็หลาตาปันปรือ
เลยอ่ะ
ก็เล่าลงมาเลย
โอ้เพลงเลยอยู่
เออ
โอ้
บูไม่แปลงมันนี่รูดคนรู้กิเลสจันงูไอ้นี่งั้นอย่างตำเร็วนี่รูดมาเปือนกันใช่ไหม
อืม อืม อืม
เออ
มันตกใจไหมอันนั้น
ดีว่ามันน้อยนุ่งลุงนะตาย
อืม
นั่นแหละพวกว่าปว่าจังหวะเลยมันจุงกันนะวะนะ
ใจมันมันมันจงอันนั้น
เออ ผมได้ยินที่ดังวู้แล้วก็ลุงเลยอ่ะ
อืม
ไม่กลัวอยู่ตายนู่นเว้ย
ไม่ดีเดี๋ยวลงมานี่มันไม่มันไม่ปลื้อ
ไม่มันไม่ใช่ดูดยังไงแต่ตั้งน้ำมันอย่างเดียวนี่
เออนั่นไม่ปลื้อ
เออ
คนไม่ปลื้อไม่ปลื้อไม่
นู่นระริ่งก้อยตัวระริ่งก้อยนู่น
กล้องเก้าปีแล้วนี่กล้องรถกันแดงกล้องบีแบนก็
เออ
เละมาก็ไม่ได้
ไม่จริงรถล้างกันใจกันเดียวนี่ใช่ไหมนะ
ช่วยมาก็ไม่
นะ รถดึงกันใช่ไหม
มันเออ
เออนี่นี่ไม่ปวดร้องเลยนี่
ใจ
ก็มาเลย
เออถึงวันนี้โอ้ โอ้น้องไปจากน้องกันใช่ไหม
มัน
ไปเช็คกันนะครับ
เกี่ยวเลย
เฮ้ย
เออ
มา
ฮะ
นี่นี่คนนี้กันนี่โรงกันรุ่มเข้าไปเลย
คนคน คนนี้กันนะ
รุ่มเข้าไปเลย
รู้มันแก่ๆนะ
ถ้าไม่ได้ก็ปิดคนนี้กันคนนี้กัน
เออ
รุ่มรุ่มเข้าไปเลย
คนลูกนี้แหละแก
เด็ดของรุ่มแล้ว
มันมัน แล้วอะไรน้องๆมั้งไม่กระประมาณอ่ะเออ
มันโรมา
โอ้น้อง
ไม่แล้ว เดี๋ยวได้บอกแก อ๋อ
โอ้กองปลาลุงจอดเป็นจอมเลยนะ
อืม คือตำหนุ่มน้อยเนาะ
โอเคบายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ